ตีบร้านหนึ่งถ่ายให้เนาะ นี่อันนี้ก็คือสตีบร้านหนึ่งมาปิ้นหมักแตงอยู่หน้าเนาะว่าสีเอาไปขายอยู่ตลาดนัดเนาะตลาดนัดบ้านโคกเฮาพุ่นแหละ เนาะตอนนี้ก็อยู่หน้าอยู่ ตอนนี้ก็เนาะอันนี้ก็เก็บแบบหมักแตงเนาะเอาไว้ไปขายเนาะปรุงอาเนาะปะ นี่หมักแตงก็ พอดีหลายเติบเนาะตอนนี้ก็มา ปิดเอากันได้เลยเนาะเฮาก็ เอาไว้กินเอาไว้ขายเนี่ยพ่อเนาะเฮาก็ ปะสตีอันหนึ่งก็ปิดละลายมากเนาะ สตีบร้านหนึ่งก็ สตีบร้านหนึ่งมันก็ปิดไว้แห้งเนาะปิดเอาปิดเอาเก่งแห้งเนาะสตีบร้านหนึ่งก็ตอนนี้ก็ฟู สตีบก็ปิดเอาปิดเอาเนาะเฮาก็ ยามหน้าก็ต้องหาแตงไปขายเพราะว่ามื้ออื่นก็มื้อตลาดนัดตอนนี้ก็ยามค่ำๆไม่เนาะตอนนี้ก็เนาะปรุงอาเนาะยามค่ำๆเนาะตอนนี้ อาติก็เลยมาปิดหมากอายเนาะปรุงอาเนาะมื้อนี้ปูน หมากแดงก็ปิดง่ายแฮงเนาะมื้อนี้ มีแต่หมากใหญ่ๆเฮาก็ อู้อันนี้ก็มาซอยปิดน้ำ เฮาก็ อย่าลืมมาปิดหมากแตงซอยร้านหนึงเด้อเนาะยามหน้าเฮาก็ หลายหลายมื้อนี้ ไป มาเบิ่งนำกันเนาะ เป็นตาสินักแท้นี่ปะลุงอาเอ้ย หลายแห้งมื้อนี้มาเบิ่งนำกันได้เลยเนาะตอนนี้ก็ ย่างก็อยากไวแน่ รีบลุยเลยเฮาก็หลานสิได้ไปยามเข้าโรงเรียนหลานนึงก็พามาเรียนหนังสือพามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ตามแบบตามงานของหลานหนึ่งเนาะอันนี้ก็ เออผู้ สตีบหลานหนึ่งก็ปีหมักแตงตุขาวเนาะตัวนี้ก็ เฮาก็ ผู้หมักแตงตัวสีถ้าหลานหนึ่งที่กล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยอย่างดีเนาะหาลอยเทื่อเนาะเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยอย่างดีเนาะตอนนี้ก็เปิ้ผู้งานก็ผู้งานเนาะผู้มือสตีบร้านหนึ่งกะแบบบังนี้เนาะ อันนี้ก็ เนาะ แล้วก็นี่หมักเต็งเนาะ อันเกี้นี่ก็เฮ็ดสวนผักเนาะแล้วก็สิเฮ็ดสวนผักลุงร้านหนึ่งละแล้วก็เป็นคนลุเนาะ เนาะปุงาเนาะแล้วก็เป็นคนลุแล้วก็เฮ็ดเวียกหลายแนวหลายงานแห้งปูหมักเต็งก็หลายแห้งเนาะมื้อนี้ มาปิดเอา นำกันเลย คุณ อันนี้ก็คือถ่ายคลิปตัวหมักเต็งเนาะปุงาเนาะกำลังปิดอะไรขึ้นหลายขึ้นเนาะเฮากันเนาะ ปาผู้สติร้านหนึ่ง กราบสบายดีป้าลุงเอาอังคุโซสาวตีบสาวดีสาวลาวเนาะมันคงร้านหนึ่งอีกแล้วเนาะป้าลุงอาเนาะมื้อนี้ร้านหนึ่งก็สิพาป้าลุงอามาปิดหมักแตงคือกันเนาะอันนี้ร้านหนึ่งก็เข้าเฮียนอยู่เฮือนพุ่นเนาะอันนี้ร้านหนึ่งก็เอามาผ่าเอาเองเนาะ ป้าผู้ เนาะตอนนี้ก็ผู้ อันนี้ก็คือสตีบร้านหนึ่งไทยให้เนาะ นี่อันนี้ก็คือสตีบร้านหนึ่งมาปิ้นหมักแตงอยู่หน้าเนาะว่าสีเอาไปขายอยู่ตลาดนัดเนาะตลาดนัดบ้านโคกเฮาพุ่นแหละ เนาะตอนนี้ก็อยู่หน้าอยู่ ตอนนี้ก็เนาะอันนี้ก็เก็บแบบหมักแตงเนาะเอาไว้ไปขายเนาะปรุงอาเนาะปะ นี่หมักแตงก็ พอดีหลายเติบเนาะตอนนี้ก็ มา ปิดเอากันได้เลยเนาะเฮาก็ เอาไว้กินเอาไว้ขายเนี่ยพ่อเอาไว้กินพ่อด้วยเอาไว้ขายเฮากันเนาะ ปะ ปู เนาะตอนนี้ก็ แนวหมักแตงก็พอดีกินพอดีหลายเนาะเฮาก็ ปะสตีบก็ ตอนนี้ก็เอาปะไว้ตรงนี้ก็เนาะเฮาก็ พูน หน่วยใหญ่ๆแบบนี้เลยเฮาก็ เนาะตอนนี้ก็สตีบก็มาปิดกับ ลุงหลานก็มาหดน้ำเนาะอันนี้ก็สตีบกับเป็นปิดเนาะตอนนี้ก็ เพื่อให้มันรอบกะ มันออกแน่เนาะแล้วก็พอดีได้เอามาปิดอีก หน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็เบิ่งเอาเนาะเฮาก็ ตอนนี้ก็ สาวละหนึ่งก็ปิดละลายมากเนาะ เพื่อเอาไว้ไปขายเนาะเฮาก็ตอนนี้ก็ปู สตีบละหนึ่งก็ กำลังปิดเอาเนาะประมาณเนาะตอนนี้ก็เบิ่งเลยเนาะได้เบิ่งได้ชมกันเลยเนาะ ปูสตีบละหนึ่งมันก็ปิดไว้แห้งเนาะปิดเอาปิดเอาเก่งแห้งเนาะสตีบละหนึ่งก็ตอนนี้ก็ฟู สตีบก็ปิดเอาปิดเอาเนาะเฮาก็ ยามหน้าก็ต้องหาแตงไปขายเพราะว่ามื้ออื่นก็มื้อตลาดนัดตอนนี้ก็ยามค่ำๆไม่เนาะตอนนี้ก็เนาะปรุงอาเนาะยามค่ำๆเนาะตอนนี้ อาติก็เลยมาปิดหมักแตงไปเอาไว้ขายเนาะปรุงอาเนาะมือนี้ปูน หมักแตงก็ปิดง่ายแฮงเนาะมือนี้ มีแต่หมากง่ายๆเฮาก็ ปูอันนี้ก็มาซอยกันปิดเนาะตอนนี้ก็เปิดปู ปิดแน่ปิดน้ำ เฮาก็ อย่าลืมมาปิดหมักแตงซอยร้านหนึ่งเด้อเนาะยามนาเฮาก็ ไผมานาอันก็มากันเลยเลยเนาะหมักแตงก็หลายหลายมือนี่ ไป มาเบิ่งนำกันเนาะ เป็นตาสินักแท้นี่ปะลุงอาเอ้ย หลายแห้งมือนี่มาเบิ่งนำกันได้เลยเนาะตอนนี้ก็ ย่างก็อยากไวแน่ รีบลุยเลยเฮาก็ หมักแตงก็พอดีหลายเนาะเฮาก็ ไป ปู หลานหนึ่งก็คือบ่ได้อยู่หน้าเนาะมื้อนี้เขาโรงเรียนเพราะว่ายามเข้าโรงเรียนหลานหนึ่งก็ต้องแบบถ้ายามภาคผู้ใดหนึ่งสิได้ไปยามเข้าโรงเรียนหลานหนึ่งก็พามาเรียนหนังสือพามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ตามแบบตามงานของหลานหนึ่งเนาะอันนี้ก็ เออผู้ สตีบหลานหนึ่งก็ปีหมักแตงตุขาวเนาะตัวนี้ก็ เฮาก็ผู้หมักแตงตัวสีขาว ตอนนี้ก็บักแตงสีขาวก็น้อยเดียวเนาะหมากใหญ่หมากน้อยเนาะเฮาก็ ไป ผู้ หมากน้อยหมากใหญ่ก็มีเนาะถ้าร้านหนึ่งว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนี้ถ้าร้านหนึ่งที่กล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยดีเนาะถ้ามีเสียงรบกวนป้าลุงอาก็ต้องขอโทษขออภัยนี้เนาะแถวแบบแถวนี้นะ อาจจะมีเสียงไหลรบกวนป้าลุงอาหลายเทื่อเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยดีเนาะตอนนี้ก็ป้าผู้งานก็ มีแต่เรื่องแบบ สบายดีเนาะป้าผู้ มักแต่งกันลายน้อยลายน้อยอยู่ตอนนี้กันเนาะเฮาก็ ป้าผู้อันนี้ก็เสื่องอยู่เนาะ ผู้เสื่องหมากตัวนี้ก็เนาะป้าลุงอาเนาะ มักทั่วก็ยังบ่ออกเนาะป้าลุงอาเนาะผู้มือสตีบร้านหนึ่งก็แบบบังนี้เนาะ อันนี้ก็คือสตีบร้านหนึ่งถ่ายก็เลยยากเนาะอันนี้ก็เนาะป้าลุงอาเนาะ นี่ก็พอดีสตีบร้านหนึ่งปิดเด้ เนาะ แล้วก็นี่หมักเต็งเนาะ อันเก้นี่ก็เฮ็ดสวนผักเนาะแล้วก็สิเฮ็ดสวนผักลุงร้านหนึ่งละแล้วก็เป็นคนลุเนาะ เนาะปรุงอาเนาะแล้วก็เป็นคนลุแล้วก็เฮ็ดเวียกหลายแนวหลายงานแห้งปลูกหมักเต็งก็หลายแห้งเนาะมื้อนี้ มาปิดกัน นำกันเลย คุณ อันนี้ก็คือถ่ายคลิปตัวหมักเต็งเนาะปรุงอาเนาะตอนนี้เขาก็ ตอนนี้ก็แบบ ปลูกหมักแตงขาวกันหลายแห้งเนาะตอนนี้สตีบร้านหนึ่งก็แบบปิดเอาปิดเอาเลยโบยุดโบส้มเลย เนาะเฮาก็ เนาะตอนนี้สตีบร้านหนึ่งก็กำลังปิดอะไรขึ้นหลายขึ้นเนาะเฮาก็เนาะ ป้าผู้สตีบร้านหนึ่งก็ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหลายเฮ็ดแนวเนาะพูนเนาะ เฮาก็ลุงร้านหนึ่งก็ตีกระสอบเนาะ เอาเต็งใส่กระสอบให้สตีบเนาะเอาเมื่อขายเนาะ ขายตลาดนัดร้านหนึ่งก็ แบบต้องถ่ายตอนแรกให้เบิ่งเนาะปรุงอาเนาะ ไป เนาะตอนนี้ก็ ไปเบิ่งไปชมกันหลายเทื่อเนาะตอนยามแดงแรงแบบนี้นี่เนาะตอนแรงเนาะตอนนี้ก็หลันหนึ่งถ่ายเห็นเนาะตอนนี้ก็ นี่ยามแรงแรงอาจจะมืดมืดเนี่ยเนาะไฟกันเนาะปรุงอาเนาะตอนนี้ก็ป้าปู เฮาก็ อันนี้ก็คือว่า สตีฟแล้วก็เป็นคนใส่ถุงเนาะแบบนี้เนาะในตู้ร้านหนึ่งก็เป็นคนอันนั้นเนาะ เป็นคนแบบแยกให้เนาะแยกเทื่อละอันว่าจักมากจักมากเนาะปรุงอาเนาะตอนนี้ก็ป้าปูอันนี้ก็คือหลายชั่วโมงเฮียงดีเนาะเฮาก็ ป้า ร้านหนึ่งก็อยากเว้าลาวสลับไทยได้บ่เนาะปรุงอาเนาะร้านหนึ่งก็บ่ฮู้เนาะถ้าได้ก็อย่าลืมตอบแชทมาหากันเด้อเนาะปรุงอาเนาะเฮาก็ ป้าปู เนาะตอนนี้ก็ สติปของร้านหนึ่งก็คือแบบ แล้วลังนับถุงนับหยังออกมาเนาะเพื่อใส่ลงไปใส่หมักแตงลงไปเนาะนี่เนาะเฮาก็ ป้าสตีบแล้วนี่ก็จับใส่จับใส่เลยเนาะเฮาก็ตอนนี้ก็ป้า ผู้ สตีบแล้วนึงก็เอาไว้เด็กก็จับถุงออกมาอีกเนาะเพื่อเอาหมักแตงใส่ลงไปเนาะเฮาก็เนาะป้า ผู้ เฮาก็เนาะ ตอนนี้ร้านนึงก็แบบ ถ่ายบอลใหม่เนาะบัดนี้ ป้าผู้สตีบด้านนึงก็ ใส่ใหม่เนาะบัดนี้เนาะมันแบบว่าบนละเอียดบนระเบียบเนาะเฮาก็เนาะตอนนี้ก็ ว่าถ้ามีเสียงอหย่างล้างกว่าร้านนึงเว้าก็ต้องขอโทษอภัยนี่เนาะแถวเพื่อนร้านนี่ก็ยังมีเสียงอหย่างแบบแห้งรุนแรงให้พี่น้องอาบ่ได้ได้ยินเสียงปากร้านนึงปานใดเนาะถ้าร้านนึงเว้าคอยก็ต้องขอโทษอภัยดีเนาะเฮาก็ไปผู้ ยามเช้าๆหรือว่ายามแลงๆก็ได้เนาะอันนี้คือยามแลงๆเนาะพี่น้องอาเนาะตอนนี้ก็ป้าผู้ สติก็ใส่ชุดนอนเนาะตอนนี้ก็ ผู้แม่ตู้ร้านนึงก็สิขึ้นเด้ เฮาก็นับลงมา ป้าผู้ ตอนนี้ก็สติบก็ยามแรงๆแล้วก็ แบบว่าแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบนี้เนาะ อืม ตอนนี้ก็ ผู้หลานหนึ่งก็ เนาะอันนี้ก็คือตั้งกล้องอะเนาะ แล้วนี่ก็กำลังสิขึ้นนอนเนาะเฮาก็ตอนนี้ก็เนาะ ป้าผู้อันนี้หลานหนึ่งก็เลยพากเอา เพราะตอนนี้ก็ค่ำเติบไปเนาะเลิกเติบไปเนาะตอนนี้ก็ป้าผู้สิถ่ายคลิปลุงอาเบิ่งกันเนาะเฮาก็ป้าผู้ ตอนนี้สติบแล้วนี่ก็ใส่ถุงหลายเทื่อเนาะเฮาก็เนาะ ตอนนี้ก็ป้าผู้ ผู้สติบแล้วนี่ก็ใส่เอาใส่เอาไว้เนาะบ่แบบว่า ต้องบ่ต้องสอนอย่างบางหลายอย่างเนาะใส่จับใส่จับใส่ตัวขาวตัวน้อยใส่เข้ากันเบิดกูอันเนาะเนาะเฮาก็ ตัวน้อยใส่ตัวน้อยบางรอบก็น้อยบางรอบก็แถมตัวใหญ่เห็นนำตัวน้อยเนาะเฮาก็ตัวน้อยแห้งก็แบบเอาหกหมากเจ็ดหมากเนาะประมาณเนาะเฮาก็ไป ผู้ สติบล้านหนึ่งกันเนาะ ดู ไวแห้งสติบล้านหนึ่ง จัดการเลย เนาะตอนนี้ก็ผู้จับถุงยางจวดจวดจวดแล้วก็ไวๆเฮ็ดกะลีมัดก็ไวนะพวกอาเนาะตอนนี้ก็ป้าผู้ สติบล้านหนึ่งก็มัดไวแห้ง มัดอย่างความเรียบลุยเนาะ พอกกะค่ำเลยบางคนก็หาวนอนไวเนาะหลานหนึ่งก็ <laughs> เนาะตอนนี้ก็คือว่า ก็เลิกแบบมันมืดแห้งๆไงเนาะตอนนี้ก็สติบก็มาเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวก็นอนพักผ่อนเดี๋ยวกลับมาเฮ็ดต่อเนาะเพื่อตอนเช้าจะแบบว่าบ่ต้องเฮ็ดหลายเทื่อเนาะเฮาก็ รับงานเนาะตอนนี้ก็ป้าปู ตอนนี้สตีฟร้านนึงก็จักไล่จักถุงเลยถ้าเบิ่งเอาเองเนาะเฮากันเนาะร้านนึงก็บู้ว่าไล่จักถุงเลยเฮาก็ ปา อาจจะมีเสียงรถไถหรือว่ารถจักรหรือว่า รถวิโก้หรือว่ารถอีหยังก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าตอนแรกมันรอบก็ คนมาแต่เซนูบ่รอบก็มาแต่ตลาดแรงเนาะเพราะว่าบ่มีแนวกินบางรอบกับบางรอบก็คนไปหาซื้อไข่ซื้อขนมให้ลูกหลานเนาะ มาบางรอบก็เนาะเฮาก็ตอนแรงๆก็ ป้าคะแนนผ่านบ่ผิดเด้ <laughs> ลูกหลานเนาะตอนนี้ก็เนาะเฮาก็ป้าปู ตอนนี้ สติร้านนึงก็กำลังตับใส่ถุงให้หลายๆเทื่ออยู่เนาะเดี๋ยวนี้ก็เนาะเฮาก็น้องอาตอนนี้สติร้านนึงก็ผู้จับไว้แฮง แบบนี้ก็ จัดถุงหรือว่าจัดอีหยังก็ต้องละเอียดต้องระเบียบนะพวกอาเนาะตั้งระเบียบไว้เลย <laughs> เฮากันเนาะเฮากันนะพวกอาเนาะ ตอนนี้ก็อยู่เฮือนเนาะตอนนี้ก็เนาะ อยู่หน้าเด็กอะตอนนั้นก็ยังแจ้งๆอยู่เนาะบัดนี้ค่ำมืดตื่นไปเนาะจนเลิกเลยถ่ายพวกอาเบิ่งกันเนาะเฮากันเนาะพวกอาเนาะมือนี่กันเนาะป้าปู อาจจะได้ยินเสียงแถวด้านนึงกัดเลยเนาะเฮาก็ว่าผู้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่หมักแตงเฮากับออกบ่ลายไปไหนเนาะมือ ซ้ำนี่กันเนาะปีนี้ก็บ่ออกบ่ลายไปไหนเนาะเฮาก็ พอดีเครื่องกระสอบไม่ได้บ่บ่ฮอดเครื่องนะร้านนึงเบิ่งนี่ร้านนึงก็ฮู้เนาะเพราะว่าตอนมาร้านนึงก็เห็นตู้ไปยกซอยร้านนึงว่าสิยกซอยก็สติมายกก่อนเนาะเฮาก็เนาะปงาเนาะ ปาผู้ เนาะ เฮาก็ อันนี้ก็แบบ สติร้านนึงก็ตั้งใจให้ตั้งมุกตั้งใจให้เนาะตอนนี้ก็ปาผู้มัดเอามัดเอาเลย นี่เนาะ เฮาก็เลียนสลายอยู่เนาะตอนนี้ก็สติร้านนึงจับถุงออกมาแล้ววันนี้กันเนาะตอนนี้ก็ ปา ผู้แต่วันนี้ก็สิได้จบคลิปเท่านี้แล้วตอนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสติกับสาวดีกับสาวลาวกับหลานหนึ่งเนาะตอนนี้ก็หึงแต่แล้วเนาะตอนถ้าหลานนึงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนี่เนาะมันก็เรียบร้อยเนาะมัดเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะถ้าหนึ่งเฮ็ดกล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยนี่เนาะถ้ามีเสียงรบกวนป้าลุงอาก็ต้องขอโทษขออภัยบาย ก็เจอกันใหม่เนาะตอนนี้ก็ งานตลาดเช้าๆขึ้นใหม่เนาะเฮากันเนาะปรุงอาเนาะว่า นี่เนาะตอนขายตลาดเนาะตัวนี้กันเนาะเฮากันเนาะปรุงอาเนาะ บายตอนยามขายตลาดกันเนาะปรุงอาเนาะตอนนี้ก็ต้องบ๊ายบายกันไปแล้วเฮากันเนาะบ๊ายบาย